สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พี่กันมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามแล้วนะคะ คุณแม่ที่ ขอคำปรึกษาพี่กันมาทางเพจนะคะ และยังไม่ได้รับคำตอบค่ะ สามารถมาถามได้เลยในไลฟ์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครยังไม่ได้รับคำตอบจากพี่กันไหมคะ น่าจะมีหลายคนนะที่ยังไม่ได้รับคำตอบนะคะ สวัสดีผู้ที่เข้ามานะคะ วันนี้นะคะพี่กันมาไลฟ์ให้ความรู้แล้วก็ตอบคำถามอีกเช่นเดิมนะคะสำหรับหัวข้อวันนี้มันมาจากประเด็นคำถามที่คุณแม่ถามพี่กันทาง inbox ค่ะ เรื่องของการที่ลูกน้อยกำมือไม่แบมือค่ะ คุณแม่หลายท่านเกิดความกังวลค่ะว่าการกำมือของลูกน้อยเนี่ยผิดปกติค่ะพี่กันก็เลยคิดว่าวันนี้จะมาไลฟ์เรื่องของการกำมือนะคะ เมื่อไหร่ลูกเราจะแบมือนะคะ แล้วก็พัฒนาการกล้ามเนื้อมือนะคะ หรือกล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยตามวัยของลูกแต่ละช่วงวัยค่ะ เป็นยังไงนะคะ วันนี้นะคะ ใครกำลังมีปัญหาอยู่ได้ไหมอยู่ไหมนะคะให้นมลูกสามารถฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มได้ไหมสามารถฉีดได้เลย แล้วก็กลับมาให้ลูกกินนมปกตินะคะ สวัสดี125ท่านค่ะ คุณแม่แบบที่เพิ่งคลอดลูกอาจจะสงสัยว่าเบบีทำไมถึงกำมือตลอดนะคะ วันนี้พี่กันจะมีมาบอกว่าลูกเราจะแบมือเมื่อไหร่ แล้วเราจะกระตุ้นพัฒนาการกล้ามเนื้อมือของลูกเนี่ยยังไงดีนะคะ ขอคนละ1แชร์1ไลค์ให้กับพี่กันนะคะ วันนี้นะคะ สวัสดีนะคะ โอ้เข้ามากันอย่างรวดเร็วเลยนะ เดี๋ยวพี่กันจะได้เริ่มหัวข้อแล้วก็ช่วงท้ายจะเป็นการตอบคำถามนะคะ มาพูดถึงกล้ามเนื้อมือก่อนเลยนะคะ กล้ามเนื้อมือหรือกล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกเรานะคะ ทีนี้แต่ละช่วงวัยจะเป็นยังไงนะคะ ที่พี่กันนำมาบอกเพื่อที่แม่จะได้ไปประเมินค่ะว่าลูกของเราเนี่ย เป็นไปตามวัยหรือเปล่านะคะ จริงๆแล้วกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมือเนี่ย เป็นส่วนสำคัญ ปกติเวลาที่ร่างกายของลูกจะมีพัฒนาการต่างๆเนี่ยจะเริ่มจากตรงกลางส่วนกลางของร่างกาย เช่นจากการที่ลูกเริ่มชันคอนะคะ ตามมาด้วยยกอกดันพื้นนะคะพลิกคว่ำพลิกหงายนะคะ แล้วก็ออกมาจาก ส่วนกลางก็จะมาเป็นกล้ามเนื้อมัดเล็กก็คือเรื่องของมือลูกนะคะ โดยพัฒนาการมือหรือกล้ามเนื้อมัดเล็กของลูกแต่ละช่วงวัย มีดังนี้นะคะ ใครมีลูกอยู่วัยนี้ไหมนะคะ วัย0ถึง3เดือนนะคะ วัยนี้นะคะ นิ้วมือของลูกจะค่อยๆยืดและเหยียดออกนะคะ ลูกจะเริ่มกำและกางนิ้วมือได้ เริ่มสามารถคว้าจับสิ่งของใกล้ตัวได้นะคะ แต่ยังไม่แน่นเนาะ วิธีการกระตุ้นวัยนี้คือวัยมันเป็นช่วงวัยกว้างเนาะ วิธีการกระตุ้นสามารถทำได้เลยนะ0ถึง3เดือนก็คือหาของเล่นชิ้นใหญ่ๆนุ่มๆให้ลูกได้สัมผัส จับกำเขย่า ขยำนะคะ หรือแม้แต่เวลาที่ลูกกินนมแม่ค่ะ เวลาที่ลูกกินนมแม่เนาะ ช่วงเวลาที่เขาไม่ได้หลับเนี่ย เอามือ ให้เขาจับนิ้วมือแม่ อันนี้พี่กัลเห็นบ่อยนะคะ มีการจับนิ้วมือแม่สัมผัส จับหน้าแม่ จับสร้อยแม่ อันนี้ถือว่าเป็นการฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมือของลูกวัย 0-3 เดือนนะคะ ทีนี้ค่ะ คุณแม่ก็แบบ ด้วยความที่วัย 0-3 เดือน บางคน 3 เดือนแล้วลูกเนี่ย ยังไม่แบมือ ก็อาจจะเกิดความเครียดนะคะ ก่อนอื่นคุณแม่ต้องทราบก่อนว่าลูกจะแบมือเมื่อไหร่นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย 0-3 เดือนถึงแม้ลูกจะเริ่ม กำเหยียดได้นะคะ แต่โดยส่วนใหญ่ทารกเนี่ยจะอยู่ในลักษณะกำมือค่ะ กำแบบนี้นะคะเนาะ และจะเริ่มแบมือตอนหลับสนิทเนี่ยช่วงวัย 8 สัปดาห์ หรือ 2 เดือนนะคะ ดังนั้นถ้าลูกของคุณแม่แรกเกิดถึง 2 เดือนแล้วยังไม่แบมือยังชอบกำมืออยู่ ไม่ว่าจะเป็นตอนกินนมตอนนอนคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะ ให้เราฝึกพัฒนาการกล้ามเนื้อมือตามที่พี่กัลบอกไปเมื่อกี้นะคะ ไม่เป็นอะไรเนาะ หากว่า 3 เดือนไปแล้วลูกของคุณแม่ยังกำมืออยู่ไม่แบมือแม้กระทั่งตอนหลับแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือควรไปปรึกษาแพทย์นั่นเองค่ะ ทีนี้มันมีลักษณะกำมืออีกแบบนึงที่บางคนแบมือได้แล้วนะคะ แต่ชอบกำในลักษณะที่หัวนิ้วโป้งอยู่ข้างใน แล้วก็อย่างนี้ก็คือกำมือแบบลักษณะเด็กอย่างเงี้ย บางคนคือ 4 เดือนแล้วยังมีลักษณะแบบนี้อยู่นะคะ เราอาจจะต้องช่วยในการนวดนะคะ นวดบริเวณข้อต่อนิ้วตรงนี้ค่ะ ให้ลูกนะคะ เพราะถ้าลูกใครไม่ค่อยแบมือนะคะ ให้ช่วยนวดนะคะ โดยที่ลักษณะแบบชอบเอาแบบนิ้วโป้งพับเข้าไปข้างในนะคะ นวดให้เขาบ่อยๆนะคะ ถ้า4 เดือนแล้วลูกยังเอานิ้วโป้งพับไว้ข้างในอย่างเงี้ยอยู่อ่ะ อันนี้ต้องไปปรึกษาหมอนะคะ สรุปคือลูกจะแบมือประมาณ8 สัปดาห์หรือ 2 เดือนนะคะ ที่แบบต้องสังเกต ถ้า 3 เดือนยังไม่แบมือให้ไปปรึกษาหมอนะคะ โดยระหว่างนี้ก็ต้องกระตุ้นพัฒนาการมือของลูกไปด้วย <coughs> วัยที่2ค่ะ ช่วงวัย 3-6 เดือนค่ะ ช่วงวัยนี้กล้ามเนื้อมือของลูกจะเริ่มแข็งแรงขึ้น ลูกเริ่มคว้าจับสิ่งของใกล้ตัวด้วยมือทั้งสองข้างได้นะคะ เช่นของเล่นที่มีเสียงนะคะ วิธีการกระตุ้นคือหาของเล่นที่มีเสียงมาเขย่าให้เขามองตาม แล้วยื่นไปให้ใกล้ๆ เพื่อเขาจะได้คว้าและจับนะคะ โดยของเล่นเนี่ยควรมีชิ้นใหญ่นะคะ ลูกจะได้จับสองมือไปพร้อมๆกันคือจับแบบนี้นะคะ หากยังจับไม่อยู่นะคะ แม่ก็ต้องหยิบมาให้ลูกจับบ่อยๆ อย่าเพิ่งท้อนะคะ เพราะว่าลูกเขายังอยากจับอยากเล่นนะคะ และช่วงวัย 3-6 เดือนพี่กัลแนะนำว่า เราควร เล่นกับลูกด้วยการร้องเพลงค่ะ เพลงกำกำแบแบนะคะ ใครเคยเล่นไหมนะคะพี่กัล ก็ใช้กับลูกนะคะ คือกำกำแบแบกำกำแบแบทำอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาเป็นการฝึกกำมือแล้วก็แบมือนะคะ แล้วเขาก็จะได้แบบมีร้องเพลงมีดนตรีเข้าจังหวะอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นการส่งเสริมพัฒนาการที่ดีค่ะ ช่วงวัยต่อไปวัย 6-9 เดือน หรือวัยนี้เริ่มเคลื่อนไหวมือได้คล่องขึ้น สามารถจับของชิ้นเล็กๆได้นะคะ เช่นพวกลูกปัดนะคะ เมล็ดถั่วนะคะ วิธีการส่งเสริมกระตุ้นนะคะ เราก็ต้องเริ่มหา วัตถุหรือสิ่งของเล่นเนี่ยให้มันหลากหลายขึ้นทั้งขนาดผิวสัมผัสนะคะ ลูกจะได้ลองจับมือตามขนาดของเล่นต่างๆนะคะ พวกหยอดบล็อกนะคะ หยอดบล็อกไม้นะคะ ต่อบล็อกไม้นะคะ หยอดบล็อกที่เป็นรูปทรงต่างๆ ให้เขาหยิบใส่นะคะ การที่เขารื้อของเล่นแล้วเก็บใส่ก็เป็นการพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กเหมือนกันนะคะ วัยต่อไปค่ะ 9 เดือนถึง 1 ปีนะคะ วันนี้ลูกจะเริ่มบังคับนิ้วหัวแม่มือกับนิ้วชี้ได้แล้วนะคะ นะคะ สามารถหยิบของจากพื้นและปล่อยให้หลุดมือได้ตามต้องการนะคะ ช่วงวัยนี้ลูกจะเล่นของแล้วปล่อยหลุดมือ ดังนั้นก็ต้องหาสิ่งของที่ไม่แตกมาให้เขาเล่นนะคะ ลูกเขาจะได้หยิบปล่อยหยิบปล่อยได้นะคะ เขาไม่ได้แกล้งแม่นะคะ แต่เป็นช่วงวัยของเขาบางคนคิดว่า เหมือนแกล้งนะหยิบแล้วหลุดของว่าหล่นหยิบของหล่นอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เด็กเขากำลังสนุกนะคะ หยิบแล้วก็ปล่อยมือเขาก็รู้ว่าหลุดนะคะ ช่วงนี้คุณแม่ทั้งหลายก็อาจจะเหนื่อยนิดนึงกับการเก็บของเล่นนะคะ เพราะช่วงวัยนี้เราต้องเริ่มให้ลูกเนี่ยใช้มือข้อมือนะคะ จับยึดเกาะสิ่งของหรือโซฟาเพื่อให้แบบตั้งไข่หรือว่าเริ่มเข้าสู่พัฒนาการเรื่องการเดินนะคะ ต่อไปเพราะนิ้วมือเขาแข็งแรงนะ ช่วงวัยนี้มีเพลงมาแนะนำคือนิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนเคยเล่นใช่ไหมคะนิ้วโป้งอยู่ไหนนิ้วโป้งอยู่ไหนก็อาไปนิ้วชี้นะคะเขาก็จะได้รู้จักนิ้วแล้วก็มีการขยับนิ้วมือนิ้วชี้นิ้วโป้งนะคะ ที่เขาพัฒนาการเขาเริ่มดีในช่วงวัยนี้นะคะ ก็ร้องเพลงนี้เลยนะคะ วัยสุดท้ายค่ะ ช่วงวัย 1-3 ปี ลูกสามารถจับดินสอขีดเขียนหรือลากเส้นตรงได้จ้ากระดาษมาดินสอมาชอล์กมาสีชอล์กมานะคะ ฝาผนังอาจจะเริ่มมีรอยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ลากเส้นตรง เส้นโค้งวงกลมนะคะ สามารถพับกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆได้วัยนี้นะคะ พยายามกระตุ้นโดยการหากิจกรรมมาให้ทำนะคะ หรืออาจจะช่วยทำงานบ้านบางอย่าง เช่นการขยำผ้านะคะ การหยิบไม้กวาดมากวาดบ้านได้ในช่วงวัยนี้ นี่เป็นพัฒนาการกล้ามเนื้อมือนะคะ ที่พี่กัลนำมาฝากค่ะ คือว่าลูกเราจะแบมือเท่าไหร่ ดังนั้นคุณแม่ที่ลูกวัยแรกเกิดถึง2เดือน แล้วลูกยังกำมืออยู่ยังไม่ค่อยแบ ก็ไม่ต้องกังวลกระตุ้นไป ส่วนคุณแม่ที่สังเกตว่าลูกชอบงอนิ้ว ในลักษณะนี้นิ้วโป้งก็ให้พยายามนวด ถ้า4เดือนแล้วลูกยังกางไม่ได้หรือยังไม่ค่อยกาง อันนี้ก็พาไปตรวจนะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลไปนะคะ โอเคหมดเวลาแล้วพี่กัลเลยเวลาสำหรับวันนี้นะคะพี่กัลขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะ367คนนะคะ ขอบคุณมากวันนี้ไปก่อนนะคะ ตอบคำถามเพลินเลยนะคะ วันนี้พี่กัลต้องไปทำงานต่อนะคะ สวัสดีค่ะ